โอ้โห
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการยกสยาม รายการนะที่เชิญชวนท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศนะครับภาคภูมิใจในเรื่องราวทุกๆภาคส่วนทุกๆเรื่องของประเทศไทยเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่เราถามนี่นะเชื่อว่าหลายๆท่านนี่จะไม่รู้นะครับและจะสนุกสนานมากเมื่อดูทั้งครอบครัวนะฮะพ่อแม่ลูกถามกันได้ทายกันได้ แล้วลองตอบดูไปก่อนถึงจะสนุกนะฮะก่อนจะเริ่มต้นฝากข่าวนิดนึงนะครับสำนักงานกปรนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปนะครับเกษตรกรนะครับหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะครับเข้าร่วมประกวดผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเปิดรับสมัครมาแล้วตั้งแต่เมษายนนะฮะถึงกรกฎาคมนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดเนี่ยดูได้เพิ่มเติมที่สำนักงานกปรดูได้เลยนะฮะของดีๆทั้งสิ้นนะครับหรือเว็บนะครับ rdpb นะครับ .go.th นะครับหรือสายด่วนก็ 1250ยกสยามก็คู่นี้เลยนะครับ แล้วก็แข่งขันคู่แรกก็คือสุรินทร์และศรีสะเกษนะครับ ต้องการ4ข้อใครได้ก่อนชนะเข้ารอบต่อไปเลยเขาได้มาถึง3ข้อเลยสุรินทร์ และในขณะนี้ต้องการอีกข้อเดียวคือข้อนี้แล้วข้อนี้ฉันก็ต้องการเหมือนกันศรีสะเกษ
ครับผม
ถ้าได้ข้อนี้ทะลุเลย
ทะลุปะจะได้ข้อนี้นะจะเต้นไม่เคลื่อนโชว์เลย
เอาให้เต็ม ที่เลยมาเข้าสู่ในเรื่องราวของคำถามถามเลยดีกว่านะฮะเอาที่ถามเล่นๆก่อน
moonwalk moonwalk
ค่ะ
ศิลปินทางด้านนี้อันนี้น่าจะมีโอกาสแล้วศิลปินมีโอกาสแล้วเพราะถือเป็นศิลปินรู้จักลิเกใช่ไหม
โดยตรง
ตะกี้ยังร้องเรื่องมาลิเกลิเกทุกคนรู้จักอยู่ดีนะฮะแล้วก็เคยได้ยินคำว่าวิกลิเกใช่ไหมครับ
เคยครับ
เคยหมดเลยทางด้านนี้ก็ได้ยินอยู่แล้วเหมือนกันก็คือได้ยินทุกคนนะฮะถามเลยดีกว่าง่ายๆสั้นๆแต่ยาก
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคำว่าวิกวิกลิเกวิกหนังวิกละครนี่นะวิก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 มีที่มาจากอะไรครับ
ยาแก้หวัดวิกวาโปรับ
เอาให้รอดนะคะแนนข้อนี้ เดี๋ยวไม่ได้จริงๆนะเอาวิกไปดม
เรียน
กอไก่ครับวิกวิก ชัดอยู่แล้วมาจากคำนี้ครับ วิการครับ หรือไม่ใช่นะครับ week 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 มาจากคำนี้แน่นอนเลย week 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 เอาให้ได้รวมพลังทุกรูปแบบเอาให้ได้ สุรินทร์ก็ต้องการเอาให้ได้ชนะ 4-0 พูลสวัสดิ์นะครับ1 นาทีจับเวลา
สัปดาห์ละครั้งเป็น week เป็น week เป็นช่วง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 
จับตาดูดีๆนะว่าข้อนี้จะมีเทหรือไม่เทครับ
มีเหตุผลไหมอธิบาย
ก็
ก็มี
คืออะไรนะพี่
กลางคืน
แต่เมื่อกี้คุณปัญญาเกริ่นมาคุณปัญญาถามว่ารู้จักลิเกไหม
เกี่ยวข้องกันไหม
คือมันมีที่มาของมันก็คือว่า คำว่า week
ทำไม week สัปดาห์มาอยู่กับเป็น week ลิเก week หนังเวลา
เมื่อก่อนเนี่ย
มีละครมีหนังมีดนตรีมันไม่ได้
ไม่ใช่
เป็น
วันไหม
7 วันมีครั้งหนึ่ง7 วันมีครั้งหนึ่งสมัยก่อน
วิกของลิเกเคยเล่นลิเกไหมมันน่าจะเป็นชนวน มันน่าจะเป็นยามวิกาล
คำว่าวิกลิเกนี่เราเข้า
โอเค
เอาละศรีสะเกษประสานมือนะครับ ซ้ายสุดสุดท้ายเอาให้ได้ครับต้องการคะแนนนี้ให้ได้ครับ2 1หมดเวลาเอาละครับ ใครได้คะแนนข้อนี้สำคัญจริงๆสุรินทร์ได้นี่ชนะเข้ารอบต่อไปและชนะแบบ 4-0 ศรีสะเกษได้จะเป็นการได้ครั้งแรกน่าจะเป็นชนะ 4-3
ครับผม
เอานะฮะเทหรือไม่เท หรือจะมีเหมือนหรือไม่เหมือนหรือจะมีน้องติ่งติ่งข้างไว้จำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ทั้งหมดนะครับพร้อมจบไม่จบอย่างไรพร้อม ยกครับ คราวนี้ใจตรงกันแต่ว่าสุรินทร์ต้องรักษาไว้ก่อนเพราะเนื่องจากมีคะแนนนำอยู่ติ่งไว้ดีกว่าแต่ศรีสะเกษเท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  เท โอ้โห เต็มที่ท่าทางคลึกครื้นมากถามศรีสะเกษก่อน อารมณ์ของหัวหน้าขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นมากครับเพราะว่ามั่นใจในตัวเองมากครับ
เล่นมาข้อที่4ตอบไม่ตรงกับฝั่งนู้นเลยนะครับครับคราวนี้ตอบตรงกันแล้วเรามากกว่าเขาด้วย
ตรงเป๊ะเลยครับตอนนี้ตรงเป๊ะเลย
แล้วเรามากกว่าเขาด้วยเรา10แน่ครับ
เราเทครับเราเทเลย
แต่เรามั่นใจขนาดไหนล่ะ วิกมั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจตรงที่ว่าคำว่า week ผมว่ามันต้องมาจากสัปดาห์เพราะว่า เมื่อก่อนอาจจะไม่ใช่ของคนไทยโดยแท้จริงคำว่า week week มันมาอาจจะเป็นพวกฝรั่งอาทิตย์หนึ่งจะเจอกันครั้งหนึ่งไปดูหนังไปดูละครไปดูดนตรีอะไรเงี้ย ก็เป็นการ week
week หนึ่งก็ไปเจอกันทีหนึ่ง
We meet every week
หัวหน้าผมจบสูงนะ
ครับจบสูงครับจบโน่น
ยอดตา
ครับ
เอาละ กลับมาถามทางด้านนี้นี่เป็นการเหมือนครั้งแรกเลย แต่เหมือนแบบเทด้วย
ค่ะ
นะคิดตรงกันเหมือนกันเอางี้ว่าเราไม่เทอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะไม่เทค่ะ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เราอยากจะให้เขา
เขาขับแพ้อย่างสมศักดิ์ศรี
แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะเขาถึงตอบผิดยังไงเขาก็ตกรอบไป
แปลว่าข้อนี้อาจจะตอบผิดทั้งคู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรามีติ่งหนึ่งไว้ถูก
ค่ะ
สุดท้ายเป็นวิการ
ค่ะ
และทางนั้นก็แพ้แบบ
ไม่มีศักดิ์ศรี
หมดเลย เรียบร้อยเลย อย่าลืมนะเราพูดตั้งแต่ข้อแรกเหมือนเล่นๆนะ
อาจจะเป็นจริง
แล้วก็มาถูกอีกข้อ2ข้อ2ทีก็ถูกอีกแล้ว
ใช่
ข้อนี้นะเล่นแล้วก็พูดเล่นๆนะเอ๊ะเนี่ยอาจจะผิดหมดเลยแล้วถูกอยู่คนเดียว
ถูกต้องครับ
วิการค่ะ
คือวิการ
แล้วเราก็จะได้รู้สึกเขาสบายใจ
ลิเกจะต้องเล่นกลางคืน
พี่ตาครับถ้าข้อนี้ผิดอีกนะครับ ผมก็จะไปเสริมภาษาอังกฤษให้แน่นกว่านี้ครับ เพราะข้อแรกมูลเลอร์ผิดไปแล้วครับ ข้อนี้ วิก ผิดอีกผมก็ไปแล้วแหละครับ
แต่ถ้าถูกนี่ moonwalk เลย
moonwalk แล้วครับ ถ้า
moonwalk ครับมูลเลอร์เลยนะ
ไอ moonwalk ให้ดูเลย
เอาเหตุผลตรงนี้ก่อน
มีบางคนก็คิดว่าวิการเหมือนกันนิดหน่อยเราก็เลย
พอมีสิทธิ์
เหมือนกัน
เพราะว่าบางทีลิเกมันก็ต้องเล่น
ตอนกลางคืน
เราคิดการยามมีงานมีการอะไรต้องเล่นเป็น
เพราะกลางวันลิเกไม่ค่อยเล่น
ถ้าไม่มีงานเล่นไม่ได้
น้อยน้อย
นี่ปิดวิกกลางวันก็เล่นได้นะคุณ
ไม่เป็นไร
กลางวันนะดนตรีปิดวิกในโรง
เล่นในโรงหนังได้ครับ
กลางวันได้นะ
นี่สมัยก่อนสมัยก่อน
สมัยก่อนนะสมัยก่อนอดีตใช่ไหม
อดีตต้องเล่นยามวิการ
โอ้ยตอนผีออกกันเหรอ
ใช่
ตอนนี้ก็เหลืออยู่อันเดียวแล้วก็ต้องพูดให้ถูกให้ได้ นะประมาณนี้นะเราต้องดูว่าครั้งนี้ถ้าออกมาตรงกัน แล้วกล้าเทแล้วถูกต้องยกให้ศรีสะเกษแล้วก็จะมี moonwalk ครับมูลเลอร์
พี่ตาครับ
ครับ
Do you want to see my walk moonwalk?
Oh, you want to see I go to
You want to see? Bye bye. มาดูกันเลย และจับตาดีๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับยิ่งยง เอาละนี่เตรียมท่าแล้วนะเขาต้องการเต้นอย่างเดียว ไม่เต้นก็สุดครับคำเฉลยคือ โอ้โหนี่ศรีสะเกษลุกขึ้นยืนหมดแล้วนะครับเนี่ย คือ วิ่ง มาดูที่มาที่ไปครับคำว่าวิกนะฮะมาจากภาษาอังกฤษเลยนะครับมาจากคำว่า week ครับแล้วมันมาจากตรงนี้มันไปมีเหตุอะไรขึ้นมา week หนึ่งไปพบกันทีหนึ่งหรือเปล่านะครับที่มาของคำว่าวิกนี้คนไทยเข้าใจผิดมาเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับในสมัยรัชกาลที่5นะฮะมีการแสดงประเภทหนึ่งเรียกว่าละครพันทางนะฮะซึ่งเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรงหรือว่าเพ็งเพ็ญกุลนะฮะเป็นผู้ที่ริเริ่มคิดขึ้นมาได้เปิดการแสดงที่โรงละคร Prince Theater เดือนละ 7 วันครับ1 เดือน 7 วันครับ ที่หน้าโรงละครจะติดบอกว่า week นี้แสดงเรื่องอะไรครับ คือ 7 วันนี้จะแสดงเรื่องอะไรก็หมายความว่าสัปดาห์นี้แสดงเรื่องอะไรนะฮะคนไทยเข้าใจผิดก็เลยคิดว่าไอ้วิกนี่แปลว่าโรงละครเพราะนั้นวิก วิก วิกอ๋อโรงนี้โรงนั้นนั่นคือ week นี้ 7 วันนี้ สัปดาห์นี้จะเรื่องอะไร โอ้โหเขามาแล้วนะครับศรีสะเกษ1ข้อ1
สนับสนุนโดย True Move iPhone 3G น้ำดื่มตราสยาม พัดสอนคุ้มค่าทุกตารางนิ้ว
มาเดี่ยวอ่ะไม่มีแต่ถ้าเป็นคู่รับโบนัสฟรีคู่นี้ก็ฟรีคู่นี้ก็ฟรี True Move 1 2ได้2ซิมเปิดเป็นคู่รับโบนัสโทรหากันฟรี10 บาทถึง25 มิถุนายนนี้ที่ 7-Eleven
การเสียวฟันก็คือมีการรู้สึกแป๊บๆจี๊ดๆคนทั่วไปพยายามหลีกเลี่ยงไม่เคี้ยวในจุดนั้นหรือปล่อยนานไปก็มีปัญหามากขึ้น ง่ายๆก็คือหันมาใช้ยาสีฟันที่ช่วยลดการเสียวฟันควรจะใช้เป็นประจำต่อเนื่องกันก็ลองดูสิคะ
เวลาทานมะม่วงน้ำปลาหวานหรือต้มยำกุ้งรู้สึกเสียวแปล๊บมันเป็นหนักขึ้นจนต้องมาเคี้ยวอีกข้างหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้ใช้ยาสีฟันเซนโซไดน์พอการเสียวฟันลดลงสามารถทานอะไรก็ได้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ไม่เจอตั้งนานแหม 40ยังแจ๋วอยู่เลยนะ
แล้วเนี่ยแจ๋วไหม
ดีทุกลูกแหละเดี๋ยวต่อให้ดูนะ
ไม่เจาะลึกก็ไม่รู้ โรงพยาบาลพญาไทพร้อมตรวจเจาะลึกวัย 40 ก่อนเชื้อโรคแห่งวัยจะถามหา โทร 1772 ถึง 22 สิงหาคมนี้
ดูแลตัวเองขนาดเนี้ยต้องดื่มนี่ด้วย
หวานมากหรือเปล่า ขวดเนี้ยน้ำตาลน้อยกว่า มั่นใจได้ค่ะ
ใหม่บีทาเก้นไลท์น้ำตาลลดลง 75% มีส่วนช่วยในการขับถ่าย
อร่อย
ใหม่บีทาเก้นไลท์
31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลกผม ไม่ควรจะมีตัวนี้ควรงดสูบบุหรี่ ควรจะมีทุก ขวด
เลิกวันนี้โทร 1600
รีบไปเถอะลูก อุ้ยยังมีคราบอยู่เลย
ลองมาดูกันค่ะ แบบนี้เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ใช้วานิชสิคะ ลองซักผ้าถังนี้ ด้วยผงซักฟอกอย่างเดียว และอีกถังด้วยผงซักฟอกกับ Vanish Vanish ช่วยขจัดคราบล้ำลึกแต่ผงซักฟอกอย่างเดียว ซักออกไม่หมด ใช้ Vanish พร้อมผงซักฟอกทุกครั้งที่ซัก
คราวนี้หมดห่วง
ไปแล้วครับแม่
Vanish พลังชมพู ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
ลาร่าปล่อยโมนิก้าอิสระตามสบายค่ะ ลาร่าใช้เดตตอลจึงมั่นใจว่าพื้นสะอาดอย่างมีอนามัย
คุณใช้เดตตอลผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ทำอะไรบ้าง
ดิฉันใช้เดตตอลผสมน้ำเช็ดคอมพิวเตอร์และคีย์บอร์ดค่ะ
เดตตอลปกป้องมั่นใจ แค่
จะดัดแปลงใส่สีแค่ไหน พลอยก็ไม่กลัว เพราะพลอยใช้ Clear Dry and Damage Repair ใหม่ ที่ช่วยขจัดรังแคและฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย วันนี้ให้ผมนุ่มสวยไม่มีรังแคได้ในราคาพิเศษก่อน 30 มิถุนายนนี้
Move ไกลให้ชีวิตใกล้กันนะครับ ลูกค้าของ True Move นะครับแบบเติมเงินนะครับ สามารถช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ เพียงเติมเงินผ่านช่องทางออนไลน์ โดยไม่ใช้กระดาษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินผ่านตัวแทนเติมเงินด้วยมือถือนะครับ แล้วก็อีก 2 ช่องทางใหม่นะฮะผ่านเซเว่นออนไลน์ที่7-Eleven นะครับ หรือตู้โทรศัพท์สาธารณะ True ได้เลย แล้วก็ยังนะฮะสามารถร่วมสนุกกับทางรายการได้นะครับ โดยการลงทะเบียนฮะกดดอกจัน 93205 แล้วก็โทรออกนะครับ ทุกครั้งที่เติมเงินออนไลน์ตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปนะครับ ระบบจะพิมพ์ข้อมูลมาที่รายการนะครับ ทุกวันแจกอย่างนี้นะฮะทองคำมูลค่า 10,000 บาทนะครับ ยิ่งลงทะเบียนเร็ว ยิ่งเติมเงินก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องลงซ้ำนะฮะระบบยังเก็บอยู่รออยู่นะฮะหลายคนรอรอรอนะครับ เดี๋ยวมาครับเอาละฮะคืนนี้เอามาแล้วเหรอฮะโยนเลยครับโอ้โหผู้โชคดีอู้ยเยอะแยะมากมายนะครับเอาละฮะทองคำมูลค่า10,000ครับครั้งนี้จะเป็นใคร ว้าวโอ้โหผู้โชคดีได้มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะฮะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่หน้าจอแล้วครับ นี่คือทองคำมูลค่า10,000 บาทนะฮะ True Move Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
สนับสนุนโดย True Move iPhone 3G ชุดเครื่องนอนซาติน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สีกัปตัน จากบริษัทกัปตันเพนท์ประเทศไทยจำกัด
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณน้ำดื่มตราสยามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า แบรนด์ซุปไก่สกัด และชุดเครื่องนอนซาตินนะครับ เอาละเรามาดูทางด้านนี้ต่อกันเลยนะฮะวิธีการอย่างที่บอกนะครับเราอยากให้คนไทยทุกคนมีความสุขความสุขก็เกิดขึ้นได้จากความรักแผ่นดิน รักสถาบันนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วก็ประเทศไทยเราก็จะได้มีความสุขเมื่อมีความสุขนะฮะถ้าประเทศไทยนี่นะฮะไปเที่ยวนะฮะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยแสดงว่าบ้านเมืองมีความสุขละอ้าวไปเที่ยวไทยคึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักนะฮะคราวนี้ไปเที่ยวครับ เนื่องจากทางด้านนี้เอาละบ่นว่า ไปเที่ยวแล้วไม่ใกล้ๆจังหวัดผมเลยนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับทางอีสานเลย คราวนี้เราพาไปเที่ยวครับ ไปที่ภาคใต้ครับ ไปที่พังงาครับ True Move ครับเชิญครับ
ครูบอยแล้ว
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเป็นอ่าวที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งทะเลอันดามัน จึงมีทัศนียภาพที่สวยงามกว้างไกล และมีกิจกรรมมากมายสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งพายเรือลอดถ้ำที่เกิดจากน้ำทะเลกัดกร่อนภูเขาเป็นโพรง ชมระบบนิเวศป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดของไทย ที่ส่งผลให้แถบนี้มีแนวปะการังที่อุดมไปด้วยสัตว์ทะเลนานาชนิดที่นักดำน้ำจะต้องตื่นตาตื่นใจ แต่ภาพที่ผู้คนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือภูเขาหินปูนที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงามีถึง 42 เกาะ เช่น เขาพิงกัน เกาะห้อง เกาะปันหยีเป็นต้น โดยเฉพาะเขาตาปูที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำดูคล้ายกับตาของปูโผล่ขึ้นมาจากทะเล ซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักกันดี แต่รู้หรือไม่ว่าเขาตาปูมีอีกชื่อที่ชาวต่างชาติ รู้จักกันมากกว่าชื่อเขาตาปูเสียอีก
เอาละ ยังไงเนี่ย ครูบอยเขาก็ทักไปแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฝรั่งนะฮะอ้าวคุณบัญชาเขามีความสุขอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เอ๊ะทางด้านนี้ชอบฝรั่งมีอะไรจิ้งจกมาเหรอ
รู้ดีแล้วเนี่ย
เอ๊ะทำไมเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขามีความสุขมากเลยอะ
แล้วเขาจะถามว่าตอนที่สึนามิเรือคว่ำกี่ลำ
ฝั่งนู้นเขามีความสุขว่าคนนั้นเขาไปอยู่เมืองนอกมาหลายปี แต่เอาละกลัวผมไปอยู่พังงามาเมื่อ5 ปีที่แล้ว
ตรงนี้น่ากลัว เอ้ามาดูเรื่องราวของเรานะฮะในเรื่องราวของพังงา ภาคใต้เรื่องราวที่ให้ข้อมูลมาพอสมควรและก็สุรินทร์บอกว่าโอ้โหหวานหมูหวานหมูจุจุจิจิเลยทีเดียวจะถามอะไรกันนะถามว่าเขาตาปูมีอีกชื่อหนึ่งที่ชาวต่างชาติต่างประเทศรู้จักนะฮะรู้จักเรียกว่าอะไรครับ กอไก่ครับ เขาตาปูนี่เขาเรียกว่า เกาะเจมส์บอนด์ หรือไม่นะครับขอไข่ครับหินแห้งเจีย เอานะฮะเกาะเจมส์บอนด์หรือหินแห้งเจียครับข้อนี้จะมีการเทหรือไม่แล้วต้องมีการวิเคราะห์นะฮะว่าคู่แข่งขันของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ1 นาทีจับเวลาครับ ไม่เสร็จเลยจบเลยหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้ว
มา
เกิดอะไรขึ้นกับข้อนี้ไม่ทราบนะฮะ
เดี๋ยวไปไหนกันดีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน พาขึ้นรถ พาขึ้นรถ
ระเบิดความเปรี้ยวสะใจ
ใครโดน บอมอ่ะ
ทวิสตี้บอมจีดซ่อนชิ้นเปรี้ยวให้ลุ้นในซอง ใหม่ทวิสตี้บอม
ในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ มีงานวิชาการผ่านเข้ามาตลอดถ้าไม่มีปัญหาผมหลุดร่วงฟอเรสแชมพูที่สกัดน้ำมันผิวมะกรูดด้วยความเย็น ซึ่งเชื่อว่าทำให้คุณค่าทุกหยดไม่สูญสลาย ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้จริง
ฟอเรสกล้าท้าลอง
และนี่คือบทพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของแชมพูฟอเรส
รู้สึกสุขภาพผมดีไม่ขาดหลุดร่วงง่ายครับ
สุขภาพผมดีขึ้น ดูสิคะ ไม่มีสักเส้น พี่ลองนึงดูสิ กล้าทานะเนี่ย
297 คนจาก 300 คนพึงพอใจ แชมพูฟอเรส
กล้าเผยผิวสวยใสเป็นธรรมชาติ ด้วยชุดเริ่มบำรุงผิวที่ใช้เทคโนโลยีดึงคุณค่าจากพฤกษชาติ4ทวีป เพื่อผิวใสสุขภาพดีตลอดไป Artistry Essentials จาก Amway
ขอเถอะค่ะ
ขอเถอะครับ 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 ขอเถอะน้อง ขอเถอะครับ ขอเถอะครับเพื่อน
ขอเถอะ รักน้องจริงอย่าชวนน้องดื่ม
รอบนี้นะคะสนับสนุนโดยคอมฟอร์ตอัลตร้าใหม่1ถุงเข้ากับ2ถุงมาดูกันค่ะ หยุด ยุลาเพื่อความหอมยาวนานไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้คอมฟอร์ตอัลตร้าถุงเล็ก1ถุงใช้ได้นานเท่ากับสูตรธรรมดา2ถุงมาจะพิสูจน์ให้ดูคอมฟอร์ตอัลตร้าครึ่งฝาก็ได้ผ้าหอมฟองโต ตะกร้าท้าคุ้มค่ากว่าผ้าหอมนาน คอมฟอร์ตอัลตร้าใหม่
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
สถาบันอุเทนถวายเดินหน้าสอบข้อเท็จจริงหลังนักศึกษาใหม่ระบุว่าถูกรุ่นพี่รับน้องโหดและปลูกฝังค่านิยมให้เกลียดชังสถาบันคู่อริส่วนโครงการเช่ารถเมล์ NGVC 1,000 คันซึ่งหลายฝ่ายจับตาว่าเป็นโครงการร้อนวันนี้มีการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการสภาพัฒน์ครับหลังจากรัฐบาลมอบหมายให้เป็นผู้ศึกษาความเหมาะสมติดตามรายละเอียดได้ในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกา
รถจักรยานยนต์ซูซูกิโชกัน 125 สนับสนุนโดย True Move iPhone 3G
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับบ้านพัดสอนเชสเตอร์กริลเดลิเวอรี่สีกัปตันรถจักรยานยนต์ซูซูกิและ True Move ครับ
คุณบัญชาเขารู้เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับ รายการนี้ด้วย
เอ้ารายการอะไรอ่ะ
รายการเศรษฐกิจก็รู้ต้องรู้
เอาละเมื่อรู้นี่ถ้ารู้จริง
คนละเรื่องใช่ไหม
มันก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ดักเอาไว้คือการเล่นเกมนี้
ครับ
ว่าคุณจะเล่นแบบไหน
ครับ
จะกล้าเทหรือไม่ ถ้าเท อีกคนนึงไม่เทเราก็ได้คะแนนไปถ้าเราถูกถ้าเทกับเท ผิดอุ้ยกลับบ้านทั้งคู่เลย ถ้าเท แล้วเขาอีกคนนึงเทแล้วถูกแล้วก็แพ้เขาอีกเอายังไงดี
เอาไงดี
งงไปหมดเลยจะกอเจมส์บอนด์กอไก่หรือหินเฮงเจียขอไข่ครับเขาตะปูมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเพราะนะฮะเขาจะยกอย่างไรแล้วศรีสะเกษเคยเทแล้วได้ครั้งนี้จะเทอีกหรือไม่สุรินทร์ไม่เคยเทแต่คะแนนนำครั้งนี้จะเทหรือไม่พร้อม ยกครับ ไว้ เท เอาละครับเททั้งคู่เลย เกาะเจมส์บอนด์ทั้งคู่ ถ้าเททั้งคู่เกิดกรณีได้คือถูกกับผิด ถ้าผิดผิดทั้งคู่
ครับ
ผิดทั้งคู่ตกทั้งคู่ไม่รู้ว่าคะแนนสะสมอะไร
กลับบ้าน
กลับด้วยกัน
กลับทั้งคู่
กลับอีสานด้วยกัน
ไปเลย
ถ้าถูกอยู่ใช่ไหมพี่
ถ้าถูกทั้งคู่ได้คะแนนทั้งคู่ได้คนละหนึ่งแต่สุรินทร์ได้ไปถึง4ก่อนชนะไปเลย โอ้โห รอสุรินทร์อย่างเดียว
ครับ
ถ้าผิดกลับกับศรีสะเกษ แต่ถ้าถูก ชนะเข้ารอบต่อไป เอาครับทั้งหมดเทไปที่เกาะเจมส์บอนด์คำเฉลยก็คือเขาตะปูมีอีกชื่อหนึ่งคือ เกาะเจมส์บอนด์ อย่างน้อยนี่ศรีสะเกษข้อนี้เราไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดครับ
แต่การสะสมเรื่องราวของคะแนนเราไม่พอ และทางด้านของ
กลับบ้าน
สุรินทร์นี่เขาก็
สงสารเขา
มั่นใจเขาก็กล้าเทด้วยเหมือนกัน
จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาไม่เทเนี่ยเราได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ยังไงเรามั่นใจเขาเท และอย่างผมไม่ 4-0 ผมก็มีความสุขและพี่ตาจ๋า
ข้อมูลต่างๆมาจากอะไรเนี่ยเมื่อกี้ตกลงตกใจไม่ไปถามมันไปชูเลยเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าเป็นอะไรหินอะไรนะ
เขาเฮงเจีย
มันออกไปทาง จีนหน่อย
ทำไมมาออกเป็นเจมส์บอนด์เพราะอะไร
เจมส์บอนด์เพราะฝรั่งเป็นคนเรียกชื่อนี้นะ
มันเป็นหนังที่
เจมส์บอนด์เป็นหนังอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเป็นหนัง
ถ่ายที่เขาตะปูค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไอ้หมอเหรออีก
เขามาถ่ายที่นี่เราไปหา
เขามาถ่ายเจมส์บอนด์ได้มาถ่ายที่นี่ทั่วโลกจะรู้จัก เจ้าเขาตะปูอันนี้เป็นอย่างดี
อันนี้ผม
The Man with
ยอมรับว่าผม
Golden Gun
The Man with Golden Gun
แล้วมาถ่ายทำแล้วทุกคนก็จะเห็นถึงความงามเวลาฝรั่งถ่ายทำเนี่ยโอ้โหเงินเขาเยอะกว่าเราเยอะ นะเพราะฉะนั้นการลงทุนได้เยอะเพราะฉะนั้นมุมเมิมกล้องก็จะสวยมาก แล้วของเราก็สวยจริงๆอยู่แล้วด้วย
ก่อนนี้ก็เลยแบบ
เดี๋ยวพี่จะพาทั้งที่ไปเที่ยวเขาตะปูใช่ไหมคะ เพื่อจะได้แบบว่า
ไม่จะพาไปเที่ยวเขาพระวิหารครับพี่
พวกแกไปแค่พนมรุ้งก็พอแล้ว
ไม่แต่ต้องยกย่องสุรินทร์นะฮะว่ามาได้อย่างแรงจริงๆเลย
แรงมาก
แต่ศรีสะเกษนี่ก็ไม่แพ้ไม่ยอมเลย
คือจริงๆผมก็แรงอยู่แล้วแต่ว่าคุณคิรุณโทรมาแต่เช้า พี่อ้อมมือหน่อยนะ
ผมว่า
ให้น้องเข้าไป
หัวหน้ามีอะไรก็ปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสไปด้วยครับ เจ้าอาวาสนี่อาจจะองค์ลงผิดหรือเปล่า
ปีหน้าถ้าจะเปลี่ยนรองหัวหน้าซะแล้ว
สำหรับคู่แรกของเรานะฮะศรีสะเกษกับสุรินทร์นะฮะได้ผลมาแล้วเรียบร้อยนะศรีสะเกษจำต้องกลับไปก่อนแล้วก็รอบต่อไปนะครับสุรินทร์ เอานะครับได้มาแล้วนะหนึ่งจังหวัดในทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะคู่ต่อไปมันไม่แพ้กันนะฮะหัวหน้าทีมอิตาติก ติ๊กชิโร่ ติ๊กชิโร่โตชิริกโคราชกับปาเต็ดชัยภูมิเจอกันมันแน่นอนนะฮะ
แน่นอน
ขอไปเจอติ๊กชิโร่เลยได้
ขอไปเจอเลยโอ้โห
ใจเย็น จะเกียกได้มา
ตามต่อพรุ่งนี้นะครับนครราชสีมากับชัยภูมินะครับยกสยามครับสวัสดีครับ